เหมือนเป็นไลฟ์ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ลื่น โอ้ลื่น
ลมพัดตึง
ฉันว่าจืด
เราฉันต้องกินต่อจากช้อนเธอเนี่ยนะ
ใช่
อิ้วเอาช้อนใหม่มาโควิด
กินไป
โควิด
ไม่มี
เห็นไลฟ์คนไลฟ์ไม่ได้ เราเราไลฟ์ได้แฮะ โชคดีจัง ช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ ปอมก็วาดลวดลายนะคะ เป็นเชฟ ปอมก็เป็นเชฟ ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะเป็นเชฟด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะเป็นเชฟ เราจะมาทำตัวเป็น เป็นบล็อกเกอร์ นั่นแหละค่ะ เตรียมเสร็จยังอะเธอ เสร็จแล้วเหรอ ฉันไปวาดลวดลายได้แล้วใช่ไหม
ได้แต่จะไม่ถาม
Official จ้างมาเท่าไหร่
ตอนนี้เราจะไม่รู้ละ
จ้างด้วยใจ
เพราะพี่หมูมีไม่เหมือน
ไปเลยนะเธอ ซึ่งเมนูวันนี้มี <laughs> พี่หมูลบ
คณะก่อนใช่ปะ
ซึ่งเมนูวันนี้มีมีอะไรบ้างคะ มีปลาหมึกผัดไข่เค็มกับอะไรนะคะน้า
นี่ก็
หมูกรอบ ซึ่งทำไม่เป็นทั้งสองอย่าง แต่ว่าก็จะทำ ทำอะไรบ้าง
ไปหันไปไปหันไป
โดนไล่ไปหั่นปลาหมึกนะครับ ฉันล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ฉันต้องล้างมือใหม่ปะ
ล้าง
ไป เราไปล้างมือกันก่อนทุกคน
ก็ล้างนี่ดิ
ล้างไม่ต้องสบู่ใช่
เฮ้ยเราก็มีฟองเต้าหู้ด้วยหมูสับ
ของเต้าหู้หมูสับ มันไม่ใช่สบู่ดิเพื่อน มันคือน้ำยาล้างจาน
มันใช้ได้
หนูเทพจะไม่ใช่น้ำยาล้างจานแล้ว หนูเทพจะเป็นสบู่ ไหนอะปลาหมึกอะ
ใต้โน่น
อันนี้ นี่นะครับ เราจะมา
เอ้ยหั่นคะน้าก่อนก็ได้
อ๋อ let's go
ทำคะน้าก่อน
ต้องล้างก่อนไม่ใช่เหรอ ล้างยังล้างแล้ว
ล้างแล้ว
นี่
ล้างแล้วใช่ป่าวะคะน้า
เราจะมาหั่น นี่นะคะ เราจะหั่นคะน้า ซึ่งก็ถามว่าทำเป็นไหม เออ ไม่เป็น ใครหั่นเป็นบ้าง เอาน่ะ ไปเลยนะ เห็นปะ
ตอกอย่างเงี้ย
มันไม่เล็กไปหรอ หรือว่าหั่นอย่างนี้เลย
เล็กๆนะจะได้มันเปล่า
ใช่ปะวะ
คิดว่ากินไซส์ไหนก็หั่นไซส์นั้นแต่หมาชอบกินเล็กๆนะ
เล็กไปเปล่า ถูกไหมอ่ะ
อืม
คือบางทีฉันก็คุยกับแฟนคลับฉันนะฉันไม่ได้คุยกับเธอ อย่าสำคัญตัวผิด
อืมทำเอง
Let's go yeah เราลองต้มทางอันนี้เลยไหม
น้ำปั่นนี้ใช้ได้นะเธอจะปรุงบ้างดิให้ฉันปรุงไปเลย
ทำไปเลยเพื่อน ไปเลย
เยอะไหม
ใหญ่ไปปะวะ เหมือนเป็นไลฟ์ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ลืมโอ้ลืม
ลมพัดตึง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 
เป็นไลฟ์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไอที่หนูลื่นเมื่อกี้ต้องมีคนเอาไปทำมีมหล่อลื่นแน่ๆ <laughs> ผมคิดไว้เลย รอดูนะครับ
ลมพัดตึง
อ่ะเพื่อนแล้วฉันทำอะไร
เธอหั่นปลาหมึกต่อ
ก็ไป let go
เดี๋ยวยับนะ
อีดื้อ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 อีไหนหน้าไหนหลังวะตรงไหนวะ หรือหั่นแยกออกมา หั่นแยกออกมาแล้ว
หั่นนั่น
คิดว่ารอดไม่รอด รอดกดหนึ่งไม่รอดกดสองนะคะท่านผู้ชม
หั่นตามที่ปกติเธอกินนะ
ฉันกินอย่างเงี้ย
ฮะ มันจะเคยนะ
เฮ้ยชื่ออะไรวะในเบนเทนอะ
หืม
หั่นเป็นเส้นๆเหรอ ทุกคนใครรู้บอกบอกด้วยว่าไอตัวปลาหมึกในเบนเทนชื่ออะไรอะที่มันเป็นตัวร้าย ตื่นเต้น เรามาผัดไข่เค็มกันดีกว่า You can see my bro.
ผัดเลย เออ ไม่ต้องยกกระทะดิ
อะไรอ เฮ้ยมันขาวแล้วอ่ะมันสุกแล้วอ่ะเร็วมาก เฮ้ย ไม่ต้องใส่ไข่แดงอ่ะ
เดี๋ยวกันดิผัดให้สุกก่อน
หรอ
เออ
มันไม่ต้องคลุกให้มันแบบเข้าเนื้อไปด้วยกันหรอ
ก็ให้มันสุกก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็เข้า
ใหญ่มากแม่
ไข่หั่นเหรอ
หั่นยังไงวะ ถามว่าผัดเป็นไหมไม่เป็น แต่อยากเล่น เฮ้ยเธอไฟมันดับอ่ะ
มันไม่แบบ
มันไม่ชู่ช่า ไปเพื่อนไป
ผัดดิเธอก็ผัดไป
อ๋อเหรอ ก็เธอบังฉันอะ หมึกผัดไข่เค็มทำง่ายกว่าที่คิด แค่หั่นแล้วผัดว้าว
ทุกคนเตรียมไว้แล้วไง
ว้าว มันน่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ยิ่งนะ การเข้าครัวไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คุณคิด ลองมาเข้าครัวด้วยกันสิคะ
ฉันว่าจืด
เราฉันต้องกินต่อจากช้อนเธอเนี่ยนะ
ใช่
อิ้วเอาช้อนใหม่มาโควิด
กินไป
โควิด
ไม่มี
เอาช้อนใหม่ให้หน่อยพี่หมู
จืดปะ
ไม่จืด
ไม่จืดหรอ
จืด จืดตรงปลาหมึกอ่ะมันไม่เข้าเส้นนะเพื่อน
ก็คลุกไปเยอะ
แต่ซอสได้แล้วอ่ะ
ๆสอดได้แล้วใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มอะไรใช่ไหม
ฉันว่ามัน ไม่รู้อะ ทุกคนมันต้องคลุกตอน หมึกไม่สุกหรือหมึกสุก
เธอผัดเร็วๆดิ
เฮ้ย
หมายถึงว่าเธอผัดแบบมีแรง <laughs> ดีดีดี
เฮ้ย เย้ตักบกกีได้แล้วค่ะ เหมือนปะ
หยิบกระทะออกไปปิดไฟ
เธอเอาจานขึ้นมาให้หน่อย ไม่จัดจงไม่จัดจานสักคำ อ๋อหนัก Let go เย่
มันไม่นิ่มเหรอ
อร่อยอยู่นะ ว่าไม่ได้ มีสัตว์เดินผ่านไปหนึ่งตัวนะครับได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้นี่นะ คือปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ หนึ่งเมนูสี่สิบห้านาที
แค่นั้นแหละเสร็จแล้ว
อืมเสร็จแล้วไปแล้วบ๊ายบาย